เห็นไหมคะแดงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแดงๆ เจอป้ายนี้ก็บอกให้เลี้ยว ซ้ายค่ะ ห้าร้อยเยนนะคะเมื่อเช้าไม่เสียนี่คือภูเขาโชวะภูเขาที่เกิดขึ้นใหม่ในปีโชวะทีนี้ไอปุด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 เลยหลังจากไปเก็บเชอรี่มาเสียค่าคนละแปดร้อยแปดสิบเยน นะคะเชิญดูค่ะ โดยรอบค่ะ
อ้าวเห็นไหมครับว่ามันยังมีควันกรุ่นๆออกมาเลยใช่ไหมครับ
จะได้รู้ไงว่าตกนรกกระทะทองแดงเป็นอย่างไร เที่ยวนี้กันไปไหนคะ
ปากป่อง
เราจะขึ้นโรปเวย์ไป
ปากป่อง
ปากป่องภูเขาอุสุซันนะคะ จะมีดูนะไม่เสร็จเราเราผู้เท่าขึ้นค่ะ
ขึ้นโลก
ทางเดินขึ้นนะคะแต่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งค่ะแต่ถ้าเกิดขึ้นโรปเวย์ก็เที่ยวหนึ่งแปดร้อยสี่สิบไปกลับก็พันห้า
Seven thousand years ago, volcano is the Lake Toya Hot Spring Resort,
นั่นคือ ทะเลสาบโท โทยะค่ะ
one of Japan's most popular, where the volcano is fully used. Seven-minute walk to the left of Ususancho Station,
โรปเวย์อันที่สองที่เก่าๆนะ
Ususancho Station commands panoramic views of Mount Showa Shinzan
เป็นอัน ที่ไม่ได้ใช้งานหรือเปล่า
and Lake Toya.
อันที่พังหรือเปล่าตอนโดนถล่ม อ๋อโอเคคัน ถึงแล้วนะคะ แล้วก็เดินตามเทรลนะคะ ภูเขาอุสุ Crater Observation ก่อนนะคะก็เดินตามป้ายนี้ไปค่ะ แพนไปถึงเห็นเมืองค่ะ แต่วันนี้อากาศก็เป็นสมอกก็ไม่ค่อยแจ่ม ไม้ประหลาด ใบมัน มันไม่ได้กลมนะ แต่ ใบมันโค้งเห็นป่ะ ดอกมันสีชมพู แต่นี่มันโรยหมดแล้ว เราจะต้องเดินขึ้นเห็นไหมคะคนขึ้นข้างบนนู้นอ่ะ ขึ้นไปดูปากป่อง ทะเลสาบ Toya นะคะ แล้วก็แผ่นดิน นะคะ จากนั้นก็ เป็นทะเล อีรับเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด Mount Usu เป็นอย่างนี้ ยังมีควันอยู่เลยยังเห็น ควันอยู่เลยค่ะ เราจะเดินทางตาม trail นี้ไปดูนะว่าจะมีอะไรให้เราดูเราไปตาม trail นี้เดินอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร สี่สิบนาทีจะเดินเหรอคะ จะเดินไหมไหนก็มาแล้วพี่ทูล มาสี่สิบก็สี่สิบนาที วันนี้เป็นวันเรียนวิชาธรณีวิทยา เท่ากำลังจะพาไปลงดูนะคะเดินสี่สิบนาที ระยะทางประมาณกิโลกว่า ว่าข้างล่างจะมีอะไรรายการสามเท่าพาเที่ยวค่ะ ที่เราจะลงไปดู เที่ยวนะคะ เดินลงต่อไปค่ะ ยังต้องลงไปอีกนะคะ จะลงไปถึงไหนกันคะ
ดูท่าทาง ถ้า นี่ก็การเดินลงเหมือนกัน
นูมาเกรเตอร์นะคะ คืออันนี้ค่ะ ควันยังชุยๆอยู่เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องเดินลงต่อไป
อายุการยุการ
ตลอดเวลาเลยค่ะ เดินลงก็มีจุดชมวิว ขึ้นโลบมาคนไปกับคนละพันห้าร้อยเยน มันให้ไปสุดๆก็สุดๆ แล้วลงบันไดนี่ลงแล้วลงอีก สามเท่าพาเที่ยว เออไปไม่ถึงค่ะกลับเพราะว่าเราต้องไปฮารุโกดาเตะเพื่อจะขึ้นโรปเวย์ ประมาณห้าถึงหกโมงเย็นนี่เรายังอยู่ที่ Toya อยู่เลยนะคะ ก็เก็บวิวแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ใครไปถึงไหนต่อก็ช่วยเอารูปมาแชร์กันกันแล้วกันเนาะ การปีนขึ้นกลับไปที่เดิม พูดแล้วค่ะ
เป็นไงครับ
แล้วก็เดินลงบันไดลงบันไดจะสุดอยู่แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวคงไปฮาโกดาเตะนะคะที่นี่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าสามเท่าเดินไม่ไหวนะคะคือเวลาเราไม่พอเราต้องปีเดินขึ้นกลับมาอีกค่ะ ของแดดเลยค่ะ เสียความค่ะ
Shinzan at his own expense. A bronze statue was built in his honor and now watches over the mountain he loved all his life.
ラーメン屋にさ、溶岩タバスコ。なんだこれは。